ครับก็กลับมาพบกับกระผมเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อไม่ขายนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา 10 บาท รัชกาลที่ 9 แบบสองสี 1 ปีพศนะครับ ที่มีราคาพุ่งแรงมากนะครับผมณปัจจุบันนะครับผมสูงถึง 700,000 บาทนะครับ ซึ่งแต่ก่อนก็จะอยู่ที่ 400,000 ถึง 500,000 นะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับผมราคาพุ่งแรงต่อเนื่องนะครับผม ถึง 700,000 บาทเลยนะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาท รัชกาลที่ 9 แบบ2สี ปีพศ 2533 นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้พูดถึงหลายครั้งแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องแบบนี้นะครับผมให้ความรู้แบบนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาย้ำอีกครั้งนะครับผมเพราะว่าราคาพุ่งแรงมากนะครับผมถึง 700,000 บาทเลยนะครับต่อ1เหรียญนะครับ แล้วทำไมผมถึงเอาเหรียญปีพศ 2537 มาให้ดูนะครับ ก็เพราะว่านะครับผม เหรียญปีพศ 2537 นะครับ ถ้ามีการบังเอิญขึ้นมานะครับผมก็จะกลายเป็นปีพศ 2533 ทันทีนะครับ ซึ่งจะบังเอิญได้อย่างไรนะครับผม ก็ให้ท่านสังเกตนะครับผม เลข7ไทยนะครับ ที่เป็นปีพศ 2537 นะครับ ให้สังเกต เลข7ไทยนะครับผม ถ้าเลข7ไทยนะครับผมมีความบังเอิญเกิดขึ้นนะครับผม ไม่ว่าท่านอาจจะไปได้พบเจอเหรียญ มาโดยบังเอิญ หรือว่าได้รับทอนมาจากพ่อค้าแม่ค้านะครับผม ถ้าเผอิญว่านะครับท่านได้รับเงินทอนนะครับผมหรือว่าได้พบเจอโดยบังเอิญมานะครับผมเป็นเหรียญปีพศ 2537 นะครับผม แต่ว่าหางที่เลข7ไทยนะครับผมอาจจะบังเอิญลบเลือนจางหายไปนะครับ จะกลายเป็นเลข3ไทยนะครับผมซึ่งจะกลายเป็นเหรียญปีพศที่มีราคา 700,000 บาทต่อ1เหรียญนะครับก็คือปีพศ 2533 นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาให้ความรู้นะครับผมว่าท่านจะเพิ่งดีใจไปนะครับผมว่าเหรียญที่ท่านได้มานั้น เป็นปีพศ 2533 ซึ่งมีราคา 700,000 บาทนะครับณปัจจุบันนะครับ ให้ท่านสันนิษฐานก่อนนะครับผมว่าอาจจะเป็นเหรียญปีพศ 2537 ที่มีการบังเอิญแล้วทำให้หางเลข7ไทยนั้นลบเลือนจางหายไป เลยกลายเป็นเลข3ไทยนะครับผมแล้วก็จะกลายเป็นปีพศ 2533 นะครับผม แล้ววิธีดูแบบไหนนะครับผมท่านไม่จำเป็นต้องมีเหรียญปีพศ 2533 เหรียญจริงหรอกครับ ขอแค่ท่านมีปีพศ 2537 นะครับผมถ้าท่านมีหลายเหรียญนะครับ ให้ท่านนำมาเปรียบเทียบนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าดูแบบไหนนะครับผมซึ่งผมจะนำมาเปรียบเทียบอีกหนึ่งเหรียญนะครับ สมมติว่าเหรียญทางขวามือนะครับผมเป็นเหรียญปีพศ 2537 ที่บังเอิญหางเลข7ลบเลือนจางหายไปนะครับผม เลยกลายเป็นเลข3นะครับผม แล้วก็ เหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับผม เป็นเหรียญปีพศ 2537 ที่ปกตินะครับผมหางเลข7ไม่ได้ลบเหรียญจางหายไปนะครับผมเปรียบเทียบดูนะครับ อันดับแรกนะครับให้ท่านดูที่วงขอบเหรียญสีเงินด้านในกับวงขอบเหรียญสีทองเหลืองด้านนอกนะครับผมที่มาบรรจบกันนะครับผมตามวงขอบเหรียญนะครับถ้าท่านดูแล้วนะครับผมไม่ว่าเหรียญที่ท่านมีอยู่นั้นเป็นปีพศ 2533 กับเหรียญที่ท่านมีอยู่นั้นมาเปรียบเทียบนั้นเป็นปีพศ 2537 นะครับ เหมือนกันทุกประการนะครับผมให้ท่านสันนิษฐานเลยว่า เหรียญปีพศ 2533 นั้น ที่ท่านมีอยู่ไม่ใช่ของจริงนะครับผมเป็นเหรียญปีพศ 2537 ที่บังเอิญหางเลข7หายไปนะครับผม และก็อันดับที่2นะครับผมในการดูนะครับให้ท่านดูที่ตัวเลขปีพศนะครับผมให้ท่านดูที่ความห่างความชิดของตัวเลขนะครับผมแล้วก็ฟอนต์ของตัวเลขนะครับผม ถ้าท่านดูเหรียญที่ท่านมีนั้นเป็นปีพศ 2533 กับเหรียญที่ท่านนำมาเปรียบเทียบก็คือปีพศ 2537 ถ้าเหมือนกันทุกประการนะครับผมไม่ว่าความผอมความอ้วนความห่างนะครับผม หรือว่าลักษณะฟอนต์ของตัวเลขเหมือนกันนะครับผมก็ให้ท่านสันนิษฐานเลยว่า เหรียญที่ท่านมีอยู่นั้นที่ท่านได้มาเป็นปีพศ 2533 นั้น แท้ที่จริงแล้วก็คือเหรียญปีพศ 2537 ที่บังเอิญหางเลข7ลบเลือนจางหายไปเลยกลายเป็นเลข3แล้วก็เหรียญท่านก็เลยกลายเป็นปีพศ 2533 แต่ท่านไม่ต้องนำไปเสนอขายนะครับเพราะว่านักสะสมก็คงไม่ซื้อนะครับผมตัวท่านเองก็จะไม่ได้เสียความรู้สึกนะครับ